เจอผมดักขาแล้วผมยิงเลย สบายสบายยิงเอง rebound เองนักเลงพอแล้ว พุ่งแล้วห่วงสั่นไปดิ ปล่อยบอลโล่งแบบคมกริบด้วยฮะ ลูกตบดาวตกโคตรเท่โคตรอันตราย ฉันจับเกมลูกของนายได้แล้ว <laughs> ลูกเดียว OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ท็อปเล่นไลน์ท็อป เล่นไลน์ครับ ท็อปบอกว่าเล่นเกม SlamDunk ท็อปเล่นไลน์ท็อปวันนี้ ลด rank โนหนึ่งได้หมดครับโอ้โหตึง แล้วเพื่อนมาตึงแล้วเพื่อนมาตึงด้วยฮะเอาอีกแล้วฮะไอคนเมื่อกี้โนหนึ่งคนนี้บอกว่าได้หมดฮะ ขอร้านพริกขอร้านพริกเลยทำไมมันมีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยวะโอ้โหแล้วขอร้านพริกเลยฮะผมเอาอะไรไป support ดีวะเนี่ย เอาซากุเหมือนเดิมแล้วกันโซนพื้นที่ได้ สุดจัดจริงๆว่ะ สมแล้วที่เป็น rank ตำนานนะคนเมื่อกี้ก็ rank ตำนานนะเว้ย ใครที่จะอยู่ rank ตำนานได้มันต้องมี story แบบนี้มันต้องมีความเป็นตำนานในตัวเองฮะคนเมื่อกี้เขาเป็น number one ของมิจี้ฮะคนนี้บอกว่าขอมาเล่นอะไรก็ได้ได้หมดนะเดี๋ยว last pick ให้ดู last pick ฮะฝ่ายตรงข้ามเป็นคอมโชคุฝั่งเรา last pick เป็นฟูจิมะ2ใช้ได้นะอันนี้ถือว่า draft ได้ดีนะครับเพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามเป็น2ปล่อยบอลเป็นตัววิ่งเร็วนะครับเขาเอาตัวฟูจิ2มาโซนพื้นที่ให้ช่วยมากี่ปล่อยบอลอันนี้ถูกต้องฮะ draft ได้ดีฮะ โอเคอ่ะไปลุยฮะ เดือดแน่นอนเกมนี้ วันนอกับ คอดาฟี่เหรอ ไอคู่เมื่อกี้ป่ะตานี้โดนแน่ดูทีมพี่ด้วย 2PG ฮะ ฝ่ายอีกคนหนึ่งชื่อทุกฮะรู้เขาว่า รู้ว่าชื่อนี้มาจากไหนตอนแรกเขาไม่ได้ชื่อทุกนะเขาอาจจะชื่อแบบ Happy Happy Time อะไรอย่างเงี้ยพอเล่นเกมนี้ไปสักพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นทุกอันเนี้ยรู้เขาว่า ตีเดิมเหรอเขา3คนเหมือนเดิมเลยเนี่ยนะ ฝ่ายตรงข้ามโกงเหรอฮะ เฮ้ยไอ้ฟูจิ <laughs> ได้หมดฮะ ไอ้บ้าเอ้ย rebound ฟูจิฮะสภาพพร้อมไหมเนี่ย ภาพโหลดมาหรือยังแล้วโอ้สวยเอ้ยเล่นเป็นเล่นเป็น ทรงดีเลยทรงดีเลย rebound ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง แล้วยิงเลยฮะโล่งๆเน้นๆไปผม support มากิเอง ส่วนฟูจิเดี๋ยวไป sup ทีหลังแป๊บนึงให้มากิเซตบอลเดี๋ยวตาม sup 2คนเลยไม่ต้องห่วงปั๊บโอ้โหแล้วตกว่ะ แล้วอู้เก็บบอลดูฮะฟูจิฮะของดีฮะแล้วไปไหมแล้วส่งให้มากิแล้วโล่งแล้วจังหวะนี้เลี้ยงไปล้มไปหนึ่งแล้ว fadeaway แล้วลูกสไตล์ระดับพระเจ้าฮะของดีฮะมากิชินิจิราชาที่แท้ true ฮะ อุ้ยโอ้โหขอโทษนะ ดักขาอยู่
俺ならいつでもブロックできると思ってるかい？
ไม่ว่างตบดักขาอยู่เดี๋ยวตบให้แป๊บนึง เล่นดีๆเลียวตามองไม่ทัน ส่งไปโล่งเลยฮะอุ้ยเลียวตาจ้ำหรอ วิ่งแม่นด้วยอ่ะฟูจิข้างเราแม่นน่าจะชนะเกมนี้ stack โคตรแม่นเลยข้างเรา โอ้โหแล้วเจอลูกตบวายุฮะอันนี้เป็นตบวายุราชาด้วยนะไม่ใช่ตบวายุธรรมดาตบวายุราชัน <laughs> ตบวายุแบบราชันนะ มีแต่ราชาเท่านั้นที่ทำได้ โอ้เลี้ยงเป็นด้วยฮะ loop สวยด้วยนะฟูจิอ่ะ
上等だ。これが王者の実力だ。
เฮ้ยอันนี้เล่นเป็นเลยฟูจิอ่ะ loop สวยด้วยนะจังหวะเลี้ยงจังหวะเดินจังหวะอะไรพวกนี้เล่นเป็นเลยฮะใช้ได้ใช้ได้แบบนี้ถือว่าโอเคฮะ นี่ไงดักขาไปดิระวังโดน steal นะเว้ยเรียวตาแดดมากๆอ่ะ
絶対勝つんだ。
<laughs> วีบากิดีๆเราไปถึงราชา <laughs> แล้วมันเจาะบ่อไป2ลูกแล้วไม่ลงไม่ลง โอ้โหโคตรเท่โคตรตลาดผู้ครอง rebound คือผมยังไงอะไรล่ะ ไอ้นี่ตัดบอลทำไมวะเนี่ย ผม support หมดทุกคนนะ support ที่จริงใจ ไปฮะโล่งๆเน้นๆไป โอเคสบายๆเดี๋ยวผม support พวกนายเอง ไม่ต้องห่วงผมพร้อมเสมอ ดัดมาเด้
全国ナンバーワンだ。
ดัดโอ้โหเอ้ย
カモンカモン。
มันตบยังไงวะเนี่ย คือไอ้ซากุเนี่ยมันต้องตบเฟรมแบบพอดีเป๊ะไงแล้วเราไม่เคยตบจังหวะหนึ่งของไอ้ตัวละครเนี่ยไอ้เรียวตะเนี่ย สวย วู้ฮู้โอ้โหเอ้ยบอลดันตบเตี้ยอีกสวย rebound ผู้ครอง rebound คือผมอย่างไรล่ะเฮ้ยสวย ใครผากว้าล้มเลยดีๆเล่นกันดีๆ Fadeaway โอ้โหแล้วโยกหลอกหมดทั้งสนามอันนี้ คือคนเทไปหาฟูจิหมดเลยฮะมากีเฟสฮะ
俺ならいつでもブロックできると思ってるかい？
<laughs> ไม่รอจังหวะสองอันเนี้ยหรือมันเป็นจังหวะสองวะท่าเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชิน แล้วเป็นซากุด้วยตบโคตรยากฮะ สวยโอ้โล่งๆเน้นๆไป วิบ่าววิโอ้โหเอ้ย เอ้ยสวย โดดเร็วไปหน่อยนิดเดียวเอง
やるぞ。
โอ้สวยจัดไป ไปโอ้ขาดจัดช็อตนี้ เฮ้ยแหลงตำนานเองนะเนี่ยอันนะ จังหวะปล่อยบอลคมคมมากนะคือเขาเล่นเก่งนะจังหวะปล่อยบอลคือคมเลยนะสวย วู้ฮู้ไม่ต้องห่วงครับผู้ครอง rebound คือผมอะขอยัดเม้มเลย Body block ไป เฮ้ยโอ้โหปล่อยบอลโคตรคมเลยอ่ะอันเนี้ย เจอกันเจอกัน ข้างผมปล่อยบอลคมกริบเลยว่ะ มาเลยอ้วนสักหน่อยปะล่ะตายแป้นสักหน่อยปะล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เน้นโล่งๆเน้นเน้น ฝากยืนข้างหน้าเรียวตาด้วยฮะโอ้โหแล้วดู dash ดิ perfect shot จัดช็อตนี้ dash แบบปลายระยะ jump shoot พอดีนะปลายระยะขอบอล quick shoot อะ โดนเรียวตาโดนยังไงก็โดนเรียบร้อยฮะ วู้ฮู้ผู้ครอง rebound คือผมยังไงล่ะเพราะว่าเรียวตะยิงบอลเด้งโคตรไกลเสร็จผมหมดอะ ผม support ทั้งหมดเลยฮะ ผมเบียดผมบังแล้วโอ้โหส่งดูฮะ แล้วลงซะด้วยฮะเรียบร้อยเลยจบเลยทีมเราไปแข่งได้เลยนะเนี่ยเซตบอลกันแบบเนี้ยแต่ว่าเกมรับเอาหน่อยเกมรับช่วยกันหน่อยผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเกมรับ ผมก็ตบไม่ได้เหมือนกันผมต้องไปโซนข้างนอกด้วยกลับเข้ามาตบข้างในตบไม่ถึงอะแขนสั้นนะ ถ้าเป็นซีใหญ่อะคุยกันได้ที่เป็นซากุตบโคตรโคตรสั้นอะแล้วโดนไหมไม่โดนนะโอเค ล้มไปดิ ล่วงเลยฮะ สบายสบายฮะ แตกแน่นอนนะบอกเลยฮะ เอื้อ โอ้โหเอ้ยดาวสองมันเลหนึ่งดาวหนึ่งมันเลสอง สวย โอ้โหมันลี โหดไปนี่ไงดักขาแล้วระวัง steal บอกแล้วเดี๋ยวโดน steal เจอผมดักขาแล้วผมยิงเลยสบายสบายยิงเอง rebound เองนักเลงพอแล้วปั๊บหลอกปั๊บหลอกปั๊บหลอก เรียบร้อย แตก ไม่แตกอยู่แล้วเล่นยังไงก็ได้ข้างเราโคตรโหด6 คะแนนเหรอได้อีกเพนึง <laughs> ล้มไปหนึ่งกระโจนี้แล้วส่งให้ฟูจิแล้วเล่นไม่ได้ฟูจิแล้วเลี้ยงต่อแล้วยิงเลยฮะโล่งๆเน้นๆไปโคตรคมเลยว่ะคมจริงนะเว้ยเนี่ยฟูจิอ่ะ นี่ไงมันหลายทีแล้วไงเรียวตะเลี้ยงต่อหน้ามากิคือหลายทีเกินไปอะ ขออนุญาตราชาก่อนจะเลี้ยงตรงเนี้ยเขตห้ามเลี้ยง เขตของราชาห้ามเลี้ยงฮะ หายตู้อ่ะ <laughs> วิ่งไม่ไหว ตบไปก็ไม่โดนนะ วิ่งดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย ดีไม่เป็นไร6 คะแนนนะ พวกเราแกร่งสุดว่ะ ซิกแมน โอเค จบมันจะไปยากอะไรล่ะ เรียนวิชา ฟูจิจากช่องทำไมล้างเหรอ บ้าเขาเล่นเก่งนะเว้ยทำแต้มเก่งมากอันเนี้ย แล้วก็มีราชามากิยืนแยกให้ด้วยอันเนี้ยคือเล่นง่ายเลยเพราะว่าเขาจะไม่โดนลุมแล้วมีซากุ body block เดี๋ยวพี่เลือกก่อน ซากุเรเงนามิจิ ข้างเราเป็น isolation เหรอ พี่เซตไว้เป็นผู้ควบคุมคืออะไรอ่ะพี่ไม่ได้เซตไม่เป็นมันคืออะไรอ่ะตกลงมันเป็นอันไหนอ่ะแจก gift อ่ะ เราต้อง rebound ฝ่ายตรงข้ามอะไรวะเนี่ยแก๊งเสื้อขาวเหรอ แล้วมันเป็น comp isolation ไม่ได้นะเว้ยบอกเลยฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ขี้เกียจเล่นซีใหญ่ เล่นให้ก็ได้วะ อาคังิ ultra ไม่ทันนะขอโทษมากิขออภัยฉันพลาดเอง กดมากิไม่ทันไอ้กดอาคังิไม่ทัน ไม่เป็นไรเดี๋ยว save ให้ ขั้นต่ำ80คูณ15อ๋อเอ้าเหรอครับ อ๋ออันนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ยพี่ไม่เคยไปเซตนะมันไม่มีให้เซตอ๋อคือแจก gift นี่คือเป็นผู้คุมความมืดทั้งหมดเลยไม่มีแบบอย่างอื่นใช่ปะ ตอนแรกพี่นึกว่ามันแบบกดสมาชิกระดับไหนไว้ก็แจก gift อันนั้นมิสเธอเสียเท่าไหร่อ่ะแจก gift อ่ะ ล้างทองไป เออว่ะเออล้างทองได้นี่แต่มันล้างทองมันแบกไม่ไหวนะ ไอ้นี่ฮานากาตะแว่นแตกเหรอ ถ้าแว่นแตกล้างทองได้อยู่นะเนี่ย กอบกู้โลกไป <laughs> ยิงเลยฮะร่างทองในตำนานนะแต่รูนไม่ใช่นะเว้ยรูนอะรูนร่างแดงอะนะไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร ฉันพร้อมเสมอ เข้ามาเลย ใจถึงก็เข้ามา ใครใจถึงเข้ามาผมร่างทองผมซัดหมดอะ ชนเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม rebound ผู้ครอง rebound คือผมยังไงอะ แล้วนี่ฮะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่ามีครั้งที่สองไอ้บ้าทางซ้ายหลุดแล้วเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยโอ้โหลืมไปมันแอร์เลยโอ้ ไอ้เมื่อกี้ทางซ้ายหลุดแล้วอะเฮ้ยทางขวา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะพลาดเล็กน้อยโปรดไว้ใจฉัน สวย อ๋อมันมีมายูซูมินี่ไม่น่าเปิดร่างทองเลยมันหลอกส่งไม่ได้ปะ มายูตัดบอลได้ปะแต่ตัดยากอยู่นะ สวย เดี๋ยวตบหนึ่งนะตบสองให้หน่อยมากี้ ฉันบล็อกจุดหนึ่งซ้อนจุดสองเลย ไม่ต้องห่วงร่างทองตบดีกว่าร่างแดง น่าเอาร่างแดงมา support มิจี้ว่ะคือมิจี้เขาลำเป็นไงเราต้องเป็นร่างแดงหรือเปล่า ใครยุร่างทองวะ เฮ้ยเอ็มคุงมีคนยุร่างทองด้วยพี่ก็เลยไป body block ให้ไม่ได้ พุ่งแล้วห่วงสั่นไปดิไม่ต้องห่วงร่างทองผมห่วงสั่นแน่นอน สวัสดีครับยูจิ เอ้ยดีไอ้หนุ่มทำอะไรนะ ไอ้นี่ก็แม่นซะด้วย แป๊บนึงมิจี้ warm อยู่ คือมันไม่มีคน body block เหมือนเกมที่แล้วไงเกมที่แล้วพี่ body block ให้เว้ย เฮ้ยโอ้โหสวยดู บี้พิมพ์ใหม่บี้พิมพ์ใหม่ดูฮะคมกริบ ปล่อยบอลโล่งแบบคมกริบด้วยฮะ ลูกตบดาวตกโคตรเท่โคตรอันตราย ฉันจับเกมลูกของนายได้แล้ว <laughs> ลูกเดียว เน้นเท่ฮะ โอ้โหเอ้ยตัดมาตัดกลับว่ะ มือใหม่อย่าส่งข้ามสนาม แล้วเมื่อไหร่จะตบจังหวะสองให้สักทีอะมากี้ไอ้มายูซุมิมันไม่มีอะไรเลยฝากตบจังหวะสองให้หน่อยไม่ได้หรอ ขอร้อง วู้ฮู้ลูกชุดดาวตกโคตรเท่โคตรอันตราย
男と呼びなさい。私のことは。
มีคนยุร่างทองอะ มาเลย นี่ไงมาเลย โดนนะ rebound โคตรเอาว่ะ ร่างทองในตำนานซากุระงิฮานามิจิ body block ให้ได้แค่นี้แหละเฮ้ย double back step แล้วปุ๊บหลอกปั๊บเลือบโดนอีกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยใครปิดไฟวะ สนามไฟตกมั้ง เมื่อกี้สนามไฟตก ไฟกระพริบเฉยเลย โปรดอย่าปิดไฟฉันมองไม่เห็นทาง ตก สวย ขำเลย โกงฮะมัน tip in จากข้างหลังอ่ะคือบอลตกข้างหน้าพี่กะรอบอลตกเอาไปเก็บด้วยนะ คิดไปคิดมากระโดด rebound ดีกว่าไอ้บ้า tip in เฉยเลย วู้ฮู้ลูกชุดสายฟ้า เอาจัด เอ้ยมันชุดลงอยู่นะรุ่นเนี้ย แสดงว่าร่างทองมันมี buff ของมันอยู่แล้วไม่ต้องใช้ rune ก็ได้โอเค โอเคฮะ ไอ้หนุ่มตบสองให้หน่อยไม่ได้หรอ มิจี้เขาปิดนอกให้ไงมากี่ต้องเข้ามาตบสองทุกจังหวะไง ห่วงสันไว้ดิ ชอบมิจี้โนหนึ่งเหรอ สวย3คะแนนไปเลยฮะแล้วไกลขนาดนี้ยังไงฮะ rebound โคตรเอาอะส่งใกล้ๆก่อนมอบบอลแบบใกล้ๆมอบบอลแบบตัดริบบิ้น โอ้โหเรียบร้อยเลยวะ มาข้างเราทำแต้มโคตรโหดอันเนี้ยของจริง มิเธอบอกบวกหนึ่งเลยฮะชอบมิจี้โดนหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไป พี่ว่าตบ tip in เลยไหมเดี๋ยวต้องมีแบบตบ tip in โชว์ก่อนหมดเวลาแล้วแบบนี้ แล้วมิสิเลี้ยงไปส่งปั๊บไฟดับไปเอนจี้ไม่พอหรือเปล่าแล้วส่งไปมิสิ ultimate ลูกนี้ไม่โดนแน่นอนนะมาว่ะ ดี มีคนชอบมิจจี้โนหนึ่ง <laughs> ชอบความมั่นใจแล้วตอนมันเล่นโคตรฮามิจจี้โนหนึ่งอ่ะคือมันเล่นแบบตลกมากอ่ะเอ้าตบไม่โดนเหรอ โถ่เอ้ยแขนสั้นไปหน่อย อย่างนี้น่าจะตบไม่ได้ป่าวะ ผม body block เลยดัดจ้างไปห่วงสั่นไม่ดิ อันนี้มิจจี้เล่นเป็นอันเนี้ยมิจจี้เล่นเป็น ไม่เหมือนมิจจี้โนหนึ่งเมื่อกี้เลย เอาละฮะสถานการณ์สร้างวีรบุรุษโอเคติด dunk ฮะ ถ้าเป็นติด floater โดนแน่นอนนะแล้วมากิเลี้ยงไปพีบีล้วงฮะส่งสวยมากิฮะ เป็นการส่งแบบใช้เข่าส่งมาให้นะเป็นชั้นเข่าชูดนะชั้นเข่าส่งฮะแล้วยิงลูกนี้ไม่ลงแน่นอนฮะแล้วเป็น rebound ของซากุหรือเปล่าฮะ ไม่ถึงแขนสั้นนะ ลูกตบดาวตกพุ่งโคตรเอาว่ะเฮ้ยปิดหน่อยไอ้หนุ่มขอบคุณมากอุ้ยมันสอยล่วง เล่นดีๆ ไอ้บ้าเอ้ยกู good morning ไง ผมหลบ center ไปเจอบล็อกลงไปนอนกองกับพื้นเลยครับ ฉันจับเกมลุกของนายได้แล้ว โคตรเอาเลยว่ะซากุร่างทองอะถ้าไม่ต้องโซนพื้นที่อะพี่ว่าร่างทองเล่นสนุกนะแต่ถ้าต้องวิ่งโซนพื้นที่อะตายแพ้เลยฮะคือมันเดินเด็แล้วแผ่นหน้ามันโดน nerf นะโอ้โห คมกริบว่ะมิจจี้เอ็มคุงฮะ ดูฮะโล่งเป็นปล่อยโล่งเป็นปล่อยอะ สู้ไอ้มิจจี้เมื่อกี้ไม่ได้เลย เฮ้ยใครปิดไฟ <laughs> หลบได้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากหนึ่งคนปิดไฟหนึ่งคนกระโดดหลบลูกบาส กดดักได้เลยเฟรมอันนี้เขาโดเนทเข้ามา ดูฮะมิจจี้โนหนึ่งสู้โนหนึ่งเมื่อกี้ได้ไหมพวกนายให้คะแนนหน่อยมิจจี้คนนี้กับเกมที่แล้ว เฮ้ยร่างทองแบบไม่ต้องโซนพื้นที่สนุกดีนะคือเราไม่ต้องไปโซนพื้นที่ไหนเลยอันเนี้ยคือแบบรับผิดชอบแค่พื้นที่แคบๆตรงนั้นอะได้อยู่ครับ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel